เรื่องย่อละครรอยรักรอยบาป บ่าวในเรือนต่างชื่นชมและเห็นใจคุณระย้าต้องยอมช้ำใจให้ทองเกลียวขึ้นมาอยู่บนเรือนด้วย ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าตอนนี้คุณระย้ามีแผนจัดการทองเกลียว ด้วยการปั่นประสาททองเกลียวว่าหลวงวิสุทธิ์มีท่าทีจะชอบพอนางจวนกับนางอิ่ม ทำเอาทองเกลียวโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ แล้วแผนการของคุณระย้าก็สำเร็จ ทองเกลียวไปอาละวาดตบตีจวนกับอิ่ม เพราะเข้าใจผิดว่าหลวงวิสุทธิ์ให้สไบสวยๆกับสองคนนี้ คุณระย้าแสร้งเข้าไปห้ามเลยถูกลูกหลงตบเข้าหน้าเต็มๆ พอหลวงวิสุทธิ์กลับมาก็ถามไถ่ว่าคุณระย้าไปโดนอะไรมา ยายทองเลยบอกว่าเป็นฝีมือของทองเกลียวจวนและอิ่ม หลวงวิสุทธิ์เลยจะลงโทษ ทองเกลียวกอดเท้าอ้อนวอน หลวงวิสุทธิ์ไม่สนใจ แต่ไปสนใจจวน เอาหวายเขี่ยหน้าจวนขึ้น มองด้วยความตกหลุมรัก คุณระย้ากับทองเกลียวเห็นสายตาหลวงวิสุทธิ์แบบนี้ก็หวั่นใจ คุณระย้าสั่งให้ยายทองจับตาดูให้ดี ส่วนทองเกลียวก็เริ่มรู้สึกว่าหลวงวิสุทธิ์สนใจจวนกับอิ่ม เลยมาปรึกษาคุณระย้า เข้าทางคุณระย้า เขาก็ได้แนะนำว่าชะมดใครมีไว้ครอบครองจะเต็มไปด้วยมหาเสน่ห์ชายใดเห็นเป็นต้องรัก แต่ก็บอกว่าถึงมีมันก็คือเสนียด เพราะไม่มีคนดีๆที่ไหนเขาเล่นของพรรค์นี้กัน งานนี้ทองเกลียวจะหลงเชื่อคุณระย้าอีกหรือไม่ ขณะที่อิ่มกำลังง่วนอยู่กับการจัดห้องแบบปล่อยจอย จู่ๆก็สะดุ้งโหยง เพราะหลวงวิสุทธิ์ผลักประตูเข้ามาเสียงดัง แถมยังมาในสภาพเมามายสลึมสลือ เดินโซซัดโซเซเข้ามาในห้อง พร้อมก้าวย่างเข้าหาอิ่มอย่างใจเย็น สายตาจ้องมองตั้งแต่หัวจรดเท้า อิ่มใจคอไม่ดี แต่ก็ทำใจดีสู้เสือ พยายามเดินหลบ แต่หลวงวิสุทธิ์ก็ดักหน้าดักหลัง เริ่มตัวสั่นสะท้านด้วยความกลัว พยายามปัดป้อง แต่สู้แรงชายฉกรรจ์ของหลวงวิสุทธิ์ไม่ไหว ถูกจับรวบหัวรวบหางโยนลงเตียง หลวงวิสุทธิ์ไม่พูดพร่ำกระโดดขึ้นคร่อมร่าง แล้วก็รังแกอิ่มตามอำเภอใจ ด้านอิ่มเองก็ต้องรวบรวมแรงที่มีทั้งหมดดิ้นสุดขาดใจ ยกมือไหว้อ้อนวอนทั้งน้ำตาที่ไหลรินอาบสองแก้ม งานนี้อิ่มจะรอดจากน้ำมือของหลวงวิสุทธิ์หรือไม่ โปรดติดตามตอนต่อไป ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ